ขอกระสอบทรายที่ไปจากวัดดันยาวไปเนี่ย
ลำน้ำยมนะครับนะ น้ำจากสุโขทัยกับการที่จะบอกเล่าพวกเรามีปัญหานะครับที่พวกเรามีปัญหาคือตอนนั้นผมจำได้ว่าที่โพทับช้างเนี่ยถนนสายนี้แหละแล้วก็น้ำยมมันล้นพอน้ำยมมันล้นเสร็จแล้วนะฮะตอนนั้นเนี่ยพวกเราซึ่งไม่ว่าจะชาวโพทับช้างชาววังจิกชาวเมืองเก่าอะไรเนี่ยมันก็ญาติพี่น้องกันทั้งนั้น
ส่วนชาวตำบลวังจิกนะครับณปัจจุบันนี้นะครับ ก็เกือบจะ2 เดือนแล้วนะครับที่เดือดร้อนกับการขนย้ายทรัพย์สิน หนีน้ำนะครับในช่วง 2-3 วันนี้ นะครับปริมาณน้ำของแม่น้ำยม ขึ้นมากกว่า50 เซน นะครับ 3-4 วันต่อเนื่อง นะครับงบประมาณเนี่ยผมว่าถ้าน้ำมันมาเนี่ยแถบสวนส้มเนี่ยยังสูง นะครับเราสัก2 เมตรเนี่ยถ้าทำเขื่อนทำถนนขุดล้อมปิดกั้นเนี่ยผมว่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับดีกว่าถ้าท่านไปเสริมถ้าอีก30 เซนน้ำมาเนี่ยพวกผมจะนอนกันตรงไหน นะครับผมจะนอนยังไงนะครับว่า ผมมาวันนี้ไม่สามารถตัดสินใจให้พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลจิกได้นะครับแต่ก็ ขอรับฟังข้อเสนอ นะครับเพื่อไปปรึกษา
แล้วและผมท่วมมาเดือนกว่าแล้ว ผมก็มาคิดกลางๆมันก็แบ่งกันสู้กันแต่มาจนประเด็นที่ว่าทำยังไง จะให้เสียหายน้อย ตอนนี้ทั้งหมู่8โอเคเขาก็เสียหายแล้วล่ะ แต่คือโอกาสที่จะเสียหายต่อไปอ่ะ
ณวันนี้เนี่ยน้ำท่วมพื้นบ้านเข้าไป ตอนนี้ประมาณสัก15หลังคาเรือนนะครับที่ท่วมพื้นบ้านนะครับต้องใช้หนุนแล้วก็เก็บข้าวของที่ลำบากนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่เขาเดือดร้อนนะครับที่เขาไม่ยอมให้ปิดกั้นนะครับถ้าน้ำมาอีกนะครับอีกระลอกหนึ่ง
เพื่อนๆครับเราเคยตกลงเราเคยช่วยกันตั้งแต่เมื่อปีโน้นเคยอารมณ์อร่วยกันมานะครับก็เอาจากข้อ2นะ มากันเสร็จปั๊บพอประทังน้ำได้สมมุตินะสมมุติคุณกันไว้ได้20วันคุณเกี่ยวข้าวเก็บตังขายนะได้ตังมา100 ล้าน มาเยียวยา เพราะทางนี้เนี่ยทางหมู่8เนี่ยเดือดร้อนหนักยอมทนน้ำท่วมแค่นี้พอมาอีกก็คุณก็ไปกันไว้ข้างโน้นไม่ท่วมเลยแต่ตัวเองก็ยิ่งหนักขึ้นไปนะฮะฉะนั้นมาเยียวยา
ต้องพร้อมเยียวยาณเวลานี้เลยไหมครับ พร้อมเยียวยาณเวลานี้เลยไหมครับ
สมมุตินะ คุณมีอยู่190หลังคาเรือน นะฮะแต่ว่า ทางนี้เพื่อนเรายังพอรอดนะ100 กว่าล้านเนี่ยกำลังจะเห็นตังค์อยู่เนี่ยก็พอจะรอดได้ของคุณเนี่ยคุณเก็บเกี่ยวแล้วก็แบ่งกันมาคุณได้ไป200 ล้าน ขอ 1% 100 หลังคาก็2 ล้าน อะไรเงี้ยเนาะ ผู้ใหญ่รับได้ไหม นี่เป็นน้ำใจของคนสองฝ่ายก็คือถ้าเผื่อโทษนะเราน้ำท่วมอยู่แล้ว เห็นเพื่อนมันชิบหายด้วย นั่นมันไม่ใช่น้ำใจของคนพิจิตรแหละไม่ใช่คนไทยแหละ แต่ถ้า